โอ้โอ้ยฉันทำท่าผิดนะ ลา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 โอ้โอ้โอ้ วันนี้ฉันมาหาเพื่อนดีกว่าวันนี้เพื่อนบอกขายกระบองเพชรแล้วก็ได้กระบองเพชรที่หาสายยากที่สุดเลยนะเนี่ยเอาสวัสดีเพื่อนเฮ้ยสวัสดีฉันมาซื้อกระบองเพชรตกแต่งบ้านอะ กระบองเพชรตกแต่งบ้านแล้วเหรอ อืมโอ้ โอ้พอดีเลย พอดีว่าเนี่ยฉันเนี่ยเจอสาย สายพันธุ์กระบองเพชรที่หายากที่สุดอะ หน้าฉันเนี่ยนะ ใช่แล้วใช่แล้ว อ่ะงั้นนายอยากซื้อเหรอใช่กี่บาท ราคาเหรอ สายพันธุ์เนี่ยจะแพงหน่อยนะ เป็นหนึ่งพันบาทอะนะ อ๋อ ได้แล้วฉันเสกเงินเงิน อืม เอาเงินไป แบงค์หนึ่งพัน ขอบคุณนะเพื่อน หยิบมาหยิบหยิบหยิบ อืม เออเก็บไว้ตรงกระเป๋าแล้วอ่ะนาเอาเลย อืมมันดูใหญ่ๆมากเลยก็ใช่ไงมันใหญ่อยู่แล้วบอกว่าใหญ่ไง อ้าวหยิบได้เหรอใช่ไงฉันเอาเข้าโถขี้เหมือนสกิปดี้เลยเนี่ย เออก็แล้วไปฉันขายต่อนะ เออ bye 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 กระบองเพชรอย่างใหญ่เลยกลับบ้านดีกว่าโอ้ยถึงบ้านแล้วแม่ผมซื้อ อะไรอ่ะอ๋อซื้อโถซุโถขี้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกว้ายลูกทำไมมันมีหน้าหน้าออกมาอ๋อมันคือกระบองเพชรที่หายากที่สุดในในโลกอะครับ อ๋องั้นเหรอ ว่าแต่ราคากี่บาทอะพัน หนึ่งพันบาทนะครับผมซื้อมาจากเพื่อนเนี่ย อู้งั้นเอาเราเอามาตกแต่งแต่งบ้านกันโอเคครับ เฮ้ยตอนฉันนอนทุกวันฉันจะได้เจอแกไงล่ะมาตรงนี้ดีกว่างั้นฉันก็นอนก่อนนะบ๊ายบายเจ้า เจ้ากระบองเพชรฝันดีเด้อ โอ้ยฉันนอนไม่หลับเลยเนี่ยตื่นดีกว่า เนี่ยถ้าตื่นอื้อ อ้าแม่ช่วยผมด้วยผมพิการ ว้าเอาไปไม่ได้หรอไปกลับดีกว่าประตู <laughs> แม่ผมพิการ เอาลูกไปไหนมาเนี่ย อื ผมเป็นพิการแม่ช่วยผมผมพาไปโรงพยาบาลหน่อยจัดไปเลยลูก นี่ค่ะคุณหมอตอนนี้ลูกฉันกำลังจะโดนเน่าแล้วเขาเป็นพิการ อ๋อพิพิการเหรอครับโรคนี้เกิดจากการที่เขานอนดิ้นเกินไปนะครับ ฮะอย่าบอกลูกฉันนอนดิ้นน่ะ ใช่แล้วครับ เดี๋ยวเราต้องรักษาแผลเน่าๆแบบนี้ก่อนนะครับ โอ้ย เหม็นคลีนมากดูรักษาก่อนนะครับโอเคค่ะ เอาออกสิ โอเค ไปกินยาด้วยนะเจ้าหนูโอเคครับไปแล้ว แม่ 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 กลับบ้านได้แล้วทำไมลูกเป็นแผลอะไรมาอีกเนี่ยอ๋อ โอเค มากลับบ้านกันดีกว่าโอเคเดี๋ยวแม่จะไปนอนต่อแล้วนะโอเคครับตอนนี้เท่าไหร่เนี่ย อืมตีล้านเหรอ ก็ใช่อะสิไปนอน โอเคครับแม่ โอ้ยเข้าห้องนอนดีกว่าเฮ้ เฮ้ยแป๊บนึงนะตอนแรกเนี่ยฉันจำได้นะ มันมันมันไม่ได้ตกแบบนี้นี่ แล้วมันก็ไม่ได้ทำอะไรด้วย เออน่ากลัวแล้วเดี๋ยวไปหาเพื่อนดีกว่า แล้วมันโง่ด้วยโอ้ยน่ากลัว เอ้านายมาหาฉันทำไมอ่ะ เหลือนายจะอันเนี่ยมันดีเหรอเจ้ากระบองเพชรอ่ะไม่ดีเลยตอนนั้นตอนอ่ะฉันเนี่ยเป็นโรคดิ้นเนี่ยแล้วอ่ะมันก็ทำให้ฉันพิการเสร็จแล้วตอนนั้นฉันกำลังจะเข้าห้องอ่ะ ฉันอ่ะเจอไอ้กระบองเพชรอ่ะอยู่ข้างหน้าหน้าเลยอ่ะเข้ามาก็เจอเลยอ่ะ น่ากลัวมากแล้วมันก็ไม่ได้ตกแบบปกติด้วยนะมันยืนแล้วฉันจำได้ว่ามันกำลังอยู่ตรงเอ่มตรงที่ฉันวางอยู่เลยอ่ะ อุ้ยน่ากลัวมากเลยน่ะฉันก็ไม่รู้ว่ามันอาจจะเกิดจาก การแผ่นดินไหวหรือเปล่าแล้วนายก็ดิ้นดิ้นดิ้นแล้ว แล้วมันก็ขยับขยับแล้วก็มันก็ตั้งหรือเปล่าไม่ใช่อย่างนั้นนะมันไม่ใช่เลยไม่ใช่เลย เดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟัง คือแบบหืมน่ากลัวมาก ดักหน้าห้องและฉันเพิ่งสังเกตนะสังเกตเลย ที่ที่ที่ ที่ฉันซื้อมาน่ะ ฉันเห็นหน้าคน What the เฮ้ย เออ แล้วตอนนั้นน่ะตอนที่มองอ่ะก่อนที่ฉันกำลังจะไปอ่ะฉันได้ยินเสียงมีคนทักด้วยว่ามาสิมาสิ เจ้าเบอร์เบอร์เดี๋ยวฉันจะเอาน้ำแทง เบบี้น่ากลัวมากเธอขวางคืนบ้านในได้ไหม เออ อย่าบอกนะว่าสิ่งที่ฉันขายไปน่ะ มันหลอกคนเหรอ แล้วคนนั้นเขาก็หายตัวไป อย่างลึกลับไร้สาเหตุแล้วเขาก็โดนหนามของกระบองเพชร ดีนะที่ฉันมาหานายทันอะ น่ากลัวมากอือหือฉันขอยกเลิกได้ปะ เออก็ได้นะโอเคสวัสดีครับตำรวจหน่วย เอฟ บี ไอ มาครับมีอะไรหรอครับคือผมซื้อกระบองเพชรจากเพื่อนผมอะ แล้วอะ มันก็ขยับมาเนี่ย น่ากลัวมากเลยครับคุณช่วยจับเอาไปขังมันหน่อย โอ้โหผมก็เคยได้ยินนะครับผมเคยซื้อมาแล้วผมก็เอาไปทิ้งเลย มันน่ากลัวตรงที่ว่ามันพูดได้แล้วก็มีหน้าด้วยใช่ไหมครับ ใช่แล้วโอ้ยตรงเป๊ะเลย เฮ้ย แล้วมันมีกี่พืชเนี่ย อ๋อ อ๋อนั่นคุณขายเหรอ เอิมใช่ครับพอดีว่ามันหนึ่งพันบาทเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาเงินคืนให้คุณนะครับ โอเค เดี๋ยว เอาออกจากบ้านเพื่อนผมได้ไหม ก็น่าจะได้อยู่นะครับแต่เราต้องใช้อ่ะ มันเป็นคนนะครับ เอ้ย มันมีประวัตินะครับเจ้าตัวกระบองเพชรสุดน่ากลัวเนี่ย หืม ตอนนี้เนี่ยก็ตอนเช้าแล้ว ตอนนี้ก็เดี๋ยวผมจะจับนะครับก็รู้แล้วว่าตอนเช้าแต่ไปจับเร็วโอเคครับ คือมันแบบผ่อนมากเลยนะครับ เดี๋ยวตอนแรกมันอยู่ตรงข้างหน้า เฮ้ยครับเดี๋ยวเดินมาดูนะครับ เข้าห้องแล้วครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มันหายแล้ว แล้วมันก็อยู่ข้างหน้า พักก่อน มันไม่อยู่ตรงนี้ มันน่ากลัวมากใช่หรือครับ ฉันจะเอาน้ำไปแทงพวกแกให้หมด เสีย อุ้ยนี่มันลิงเหรอยิงว้าว โอ้ย เฮ้ยเกือบไม่รอดแล้วเชียว อะไรกันเนี่ย อืมนี่ ว่าแต่อืมแป๊บหนึ่งนะ ผมหยิบมา หน้าคนจริงด้วยมันมีมีดยิงก่อนยิงต่อไม่รอละอ๋อ ดีสะใจฮ่าฮ่าฮ่า ไม่นะไม่โต๊ะผม ไม่ โต๊ะ ไปซื้อใหม่เองครับ เอา ไอ้ตำรวจนี่อ้า